เป็นอีกหนึ่งคู่พี่น้องที่สวยเป๊ะทั้งรูปร่างและหน้าตาอย่างอุ้มลักขณาและนิวเคลียร์หรรษาที่ตอนนี้ทั้งคู่ต่างมีครอบครัวสร้างบ้านอยู่กับสามีลูกของตัวเอง หลายคนได้เห็นบ้านของพวกเขากันไปบ้างแล้ว วันนี้เราจะพาทุกคนไปส่องบ้านหรูของอุ้มและก็นิวเคลียร์ที่ช่วยกันทุ่มเงินกว่า 50 ล้านบาทเพื่อครอบครัว ล่าสุดช่อง YouTube ของอุ้มได้โพสต์คลิปบุกบ้าน 50 ล้านของอุ้มและนิวเคลียร์ก่อนออกเรือนเปิดให้ดูทุกซอกทุกมุมของบ้านสวยหรูอลังการสมราคา 50 ล้าน พร้อมทั้งให้ความหมายบ้านหลังนี้ว่าอยู่แล้วรวยอยู่แล้วปัง พอเธอทั้งสองคนเห็นแล้วชอบเลยไม่เหมือนบ้านแต่เหมือนโรงแรมเหมือนรีสอร์ทจะสวยอลังการขนาดไหนบอกเลยว่านาทีนี้นะคะ สวยจริงๆเลยค่ะสำหรับบ้านของอุ้มและก็นิวเคลียร์